ตื่นขึ้นมา มีจ้ำเขียวๆเกิดขึ้นตามตัว หมอโอ๊ตหมอโอ๊ตลุงเป็นอะไรไม่รู้มาดูหน่อยพอผมไปดูก็ มีจ้ำเป็นจ้ำเลือดครับเป็นวงๆอยู่ตามแขนตามขาหลายครั้งที่เราอาจจะทำผิดไม่ถูกใจเข้ามาอยู่ก็บอกกล่าวกันหน่อยไหมพลายก็เลยตามมาแล้วก็มาย้ำทำให้เกิดเป็นจ้ำเลือดสวัสดีครับผมนายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับวิทยาปาฏิหาริย์ by พงศกรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์น้องใหม่ด้วยนะครับน้องใหม่แต่แก่แล้วนะแต่ว่าก็ยังมีไฟอยากมาคุยกับคุณผู้ชมอยู่ วันนี้ครับจะมาชวนคุณผู้ชมคุยเกี่ยวกับเรื่องของพลายย้ำ พลายย้ำหรือว่าผีกินเนื้อบางคนเรียกอย่างนั้นนะครับอาการนี้ก็คือเข้านอนด้วยความสบายอกสบายใจตื่นขึ้นมามีจ้ำเขียวๆเกิดขึ้นตามตัวพอเราพูดถึงผีพลายเนี่ยเอาจริงๆนะคำจำกัดความเนี่ยกว้างมากนะครับถ้าเป็นผีที่อยู่ในน้ำเราก็จะเรียกพลายน้ำอะไรแบบนั้นนะครับหรือว่าผีที่อยู่ในป่าอยู่ในตามบ้านเรือนบ้านร้างอะไรอย่างเนี้ยส่วนคำว่าผีพลายเนี่ยในพจนานุกรมเนี่ยเขาก็ให้คำจำกัดความที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าในมุมมองของพงศกรในวิทยาปาฏิหาริย์เนี่ยผีพลายก็คือวิญญาณคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่มีอยู่ เหมือนกับคลื่นวิทยุเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่พอเรามีเครื่องรับเครื่องส่งเราก็จะได้ยินเสียงวิญญาณเหล่านี้ก็เช่นกันนะครับอาจจะอยู่ตามบ้านร้างในป่าในสถานที่อะไรบางอย่างหรือว่าที่แท้จริงเราก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเรานักเหล่านี้อาจจะเป็นวิญญาณที่เขาก็อยู่ของเขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรเราหรอกแต่ว่าหลายครั้งที่เราอาจจะทำผิดไม่ถูกใจอาจจะขัดแย้งอะไรเช่นไปนอนทับที่ของเขาไปหยิบของเขามาโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวแบบนี้ครับก็อาจจะทำให้เกิดอาการต่างๆตามมาเช่นเขาอาจจะมาเตือนว่าอ่ะนี่ที่นอนฉันนะจ๊ะนี่บ้านฉันนะจ๊ะเขามาอยู่ก็บอกกล่าวกันหน่อยไหมอันนี้คือผีพรายในคอนเซปต์ของผมครับจริงๆเรื่องของผีพรายเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยมานานแล้วถ้าหากว่าเราอ่านวรรณคดีหลายๆเรื่องนะครับยกตัวอย่างเช่นขุนช้างขุนแผนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าขุนแผนนะเขาก็มีการเลี้ยงพลายเอาไว้ใช้นะครับให้ไปกระซิบบอกข่าวให้ไปสืบข่าวนู่นนี่มีการควบคุมแล้วก็พลายเนี่ยก็รักและจงรักภักดีกับขุนแผนมากๆที่เล่ามาเนี้ยก็คือจะพยายามบอกให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะครับแล้วก็อยู่ในสังคมไทยเรามาตลอดพลายย้ำหรือว่าผีกินเนื้อรอยปริศนานี้มีคนใกล้ตัวหรือคนรู้จักเคยเจอไหมครับ หรือบางครั้งเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยเคยผมมีคุณลุงครับคุณลุงก็อายุเยอะแล้วนะตื่นเช้าขึ้นมาพี่สาวผมซึ่งเป็นลูกของคุณลุงอ่ะก็มาบอกว่าหมอโอ๊ตหมอโอ๊ตลุงเป็นอะไรไม่รู้มาดูหน่อยพอผมไปดูก็ มีจ้ำเป็นจ้ำเลือดครับเป็นวงๆอยู่ตามแขนตามขาซึ่ง วันก่อนหน้านี้คุณลุงก็ยังไม่เป็นเนาะด้วยความที่เราเรียนมาทางวิทยาศาสตร์เนาะเราก็จะเชื่อแบบนี้มีความคิดหาเหตุผลว่าจ้ำเลือดที่เกิดขึ้นกับแขนขาคุณลุงเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับเกล็ดเลือดหรือเปล่าคือต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ว่าปกติแล้วกลไกของร่างกายของเราเนี่ยนะครับเมื่อมีเลือดออกที่ไหนก็ตามเกล็ดเลือดเนี่ยจะมีหน้าที่เข้าไปช่วยหยุดเลือดเมื่อไหร่ก็ตามที่เกล็ดเลือดทำงานน้อยลงหรือมีความผิดปกติก็อาจจะทำให้เกิดจ้ำเลือดได้ง่ายเพราะคุณลุงก็ทานยากลุ่มแอสไพรินด้วยนะครับเพื่อรักษาเรื่องของความดันแล้วก็หลอดเลือดหัวใจยากลุ่มนี้ก็จะทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยทำงานน้อยลงก็ทำให้เกิดจ้ำเลือดได้ง่ายแต่พี่สาวผมบอกไม่ใช่น่าจะไปเกิดพายยามนี่แหละเมื่อวานเนี่ยลุงเข้าไปในป่าไปตัดนู่นตัดนี่อาจจะไปปัสสาวะรถอะไรใครหรือเปล่าพลายก็เลยตามมาแล้วก็มาย้ำทำให้เกิดเป็นจ้ำเลือด พอทำการบ้านเรื่องนี้ผมก็จะพยายามไปดูคอมเมนต์ตามที่ต่างๆหรือว่าคนที่พูดคุยกันก็จะมีอยู่คอมเมนต์นึงน่าสนใจมากๆเลยบอกว่ามีอาการนี้เหมือนกันอายุไม่เยอะด้วยนะครับยังอายุน้อยกว่าคุณลุงผมคุณลุงผมประมาณ80แล้วท่านเนี้ยอายุประมาณแบบ 20-30 เองเป็นสุภาพสตรีบอกว่ามักจะมีอาการนี้เกิดขึ้นในช่วงมีประจำเดือนอันนี้ก็น่าสนใจคุณผู้ชมวิจัยทางการแพทย์บางฉบับบอกว่าช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือนครับสภาพร่างกายลักษณะระดับของฮอร์โมนเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนนี้เองก็สัมพันธ์กับการที่ทำให้เกิดเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็ทำงานผิดปกติไปได้ในช่วงนั้นทำให้เกิดเป็นจ้ำๆได้เช่นกันผมคิดว่าถ้าอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ก็อาจจะต้องอธิบายด้วยเรื่องของระดับของฮอร์โมนที่มีความเปลี่ยนแปลงไปในช่วงที่มีประจำเดือนครับแต่ถ้าอธิบายด้วยปาฏิหาริย์ไสยศาสตร์อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คงต้องไปดูนะคุณผู้ชมว่าช่วงนั้นคุณไปทำอะไรแถวนั้นมีเรื่องราวน่ากลัวผีอะไรหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์มีคอมเมนต์หนึ่งครับ น่ารักมากเลยบอกว่าอาการพลายยามเนี่ยผมก็เป็นแต่ช่วงนั้นผมอกหักพอดีเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอันนี้หมอว่าน่าจะเป็นช้ำรักละครับไม่น่าจะใช่เป็นช้ำจ้ำเลือดนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าละเลยถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆอกหักหรือไม่อกหักถ้าร่างกายมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นบ่อยๆนะคุณผู้ชมอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพดูสักหน่อยว่ามันมีความผิดปกติอะไรในร่างกายของเราหรือเปล่าลักษณะของรอยจ้ำหรือว่ารอยช้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์นะครับ ลักษณะของมันเนี่ยจะช่วยบอกถึงโรคได้ ถ้าคุณหมอเห็นรอยช้ำที่เป็นจุดเล็กๆเหมือนหัวเข็มหมุดอันเนี้ยอาจจะเป็นไข้เลือดออกอาจจะเป็นไข้ที่ติดเชื้อไวรัสอะไรบางอย่างคุณหมอก็จะนึกถึงไปในทางนั้นแต่ถ้าเป็นปื้นใหญ่ๆเรามักจะนึกถึงเกล็ดเลือดซึ่งมีโรคเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ทำให้เป็นแบบนี้ได้เช่นเกล็ดเลือดทำงานผิดปกติเช่นการรับประทานยาบางอย่างเพราะฉะนั้นลักษณะของรอยปริศนาบนผิวหนังของเราเนี่ย จะช่วยนำไปสู่วินิจฉัยโรคได้อันนี้เป็นในหนทางของวิทยาศาสตร์นะครับส่วนในทางของไสยศาสตร์เรื่องเหนือจริงนะครับเรื่องของปาฏิหาริย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วลักษณะของพลายย้ำนะมักจะเป็นปื้นใหญ่ๆไม่ได้มีสาเหตุอะไรเลยไม่ได้ไปกระแทกไปชนอะไรที่ไหนเขานอนดีๆเลยคุณผู้ชมตื่นเช้ามามันก็เกิดขึ้นตามร่างกายอันนี้เขาก็สันนิษฐานว่า น่าจะมีพลายมาย้ำมาหยิกหรือจะมีผีมากินเนื้อหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นหนทางของไสยศาสตร์ปาฏิหาริย์อธิบายเรื่องนี้ครับ สำหรับรอยช้ำที่เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมหรือคนใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์หรือว่าเรื่องเหนือจริงไม่ต้องกังวลมักจะไม่มีอาการอันตรายรุนแรงอะไรสามารถหายได้เองนะครับบางคนกังวลว่าเดี๋ยวจะหลายวันไหมก็สามารถที่จะใช้ยาลดบวมยาต่างๆมาทาเพื่อช่วยให้รอยช้ำเนี่ยหายเร็วขึ้นได้นะครับหรือถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับภายใน 3-5 วันหรือ 1 สัปดาห์เนี่ยมันก็มักจะจางหายผิวหนังกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชม ปกติเราก็ไม่ควรมีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นเนาะถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวเองนานๆครั้งไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆเดี๋ยวก็จ้ำอีกแล้วเดี๋ยวก็ช้ำอีกแล้วอันนี้นะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์อยากให้ลองไปตรวจร่างกายดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีความผิดปกติอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับเกล็ดเลือดของเราครับถ้าหากอาการนี้เป็นบ่อยๆแต่รู้สึกว่าไม่อยากหาหมอปล่อยทิ้งเอาไว้ดีกว่านะครับโดยทั่วไปเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีอะไรรุนแรงหรอกคุณผู้ชมแต่เราไม่รู้ถ้าเกิดว่ามันเกิดจากเกล็ดเลือดจริงๆเนี่ยสิ่งที่เรากลัวก็คือถ้าหากเราเกิดอุบัติเหตุเกิดมีดบาดหรือว่าเกิดกระแทกแรงๆศีรษะไปกระแทกแบบเนี้ยเลือดที่ออกมันอาจจะไม่ได้ออกตามผิวหนังแต่มันอยู่ข้างในแล้วเรามองไม่เห็นอาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพตามมาได้ คุยกันมาถึงตรงนี้นะครับผมคิดว่าเรามีคำตอบอยู่2ทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์หรือทางไสยศาสตร์ปาฏิหาริย์เหนือจริง ทั้งสองทางมีคำอธิบายเรื่องของปริศนารอยช้ำที่เกิดขึ้นสรุปว่ารอยปริศนาหรือที่เราเรียกกันว่าพลายย้ำนะครับผีจ้ำหรือว่าผีกินเนื้อเนี่ยนะครับสุดแท้แต่ว่าคุณผู้ชมจะเรียกแบบไหนเราอธิบายได้ทั้งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางปาฏิหาริย์ไสยศาสตร์เหนือจริงทางวิทยาศาสตร์เราเชื่อว่าเกิดจากความผิดปกติบางอย่างของเกล็ดเลือดนะครับทำให้เกิดอาการแบบนี้ขึ้นในทางไสยศาสตร์ปาฏิหาริย์เหนือจริงเขาก็เชื่อว่า ต้องไปลบหลู่ ใครอะไรมาหรือเปล่านะหรือว่าไปอยู่ผิดที่ผิดทางหรือเปล่าไปนอนทับที่ใครหรือเปล่า ผีพรายก็เลยมาจ้ำมาย้ำมากัดมากินทำให้ตื่นเช้ามาแล้วเกิดเป็นรอยจ้ำ ผมว่าทั้งสองทางนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อทางไหนผมว่ามันก็ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะบางครั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์วิทยาและปาฏิหาริย์มันก็มีเส้นแบ่งบางๆเล็กๆนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ไม่ว่าจะเกิด จากสาเหตุใดก็ตามอย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วครับว่าอย่านิ่งนอนใจถ้าจ้ำรอยย้ำรอยช้ำแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเราเองบ่อยๆ ไปตรวจสุขภาพสักนิดหนึ่งก็ดีนะครับถ้าหากว่าตรวจแล้วไม่มีอะไรเลยก็จะได้สบายใจได้แต่ถ้าพบความผิดปกติของเกล็ดเลือดก็จะได้ทำการรักษาก่อนที่มันจะลุกลามไปเป็นอาการใหญ่โตวันนี้วิทยาปาฏิหาริย์ตอนพลายย้ำก็ชวนคุณผู้ชมคุยกันมาจนถึงตรงนี้ถ้าใครมีคอมเมนต์มีประสบการณ์หรือว่าอยากจะแชร์อะไรก็สามารถที่จะพิมพ์เขียนเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันต่อในเทปต่อๆไปขอฝากช่องวิทยาปาฏิหาริย์ by พงศกรเอาไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่แต่หน้าแก่แต่ว่ายังมีไฟอยากเล่าอยู่คนนี้จะได้มีกำลังใจมาชวนคุณผู้ชมคุยในเทปต่อๆไปแล้วถ้าอยากให้เราคุยเรื่องไหนนะครับที่เป็นเรื่องเหนือจริงไม่แน่ใจว่าเป็นวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์ก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่ในเทปต่อไปสวัสดีครับ